สวัสดีค่ะครูการเองนะคะ วันนี้ครูการก็จะพาเด็กๆในห้องนะคะ มาทำการทดลอง การทดลองวันนี้นะคะที่จะพาเด็กๆทำก็คือ การทดลองสีเต้นระบำค่ะ จะตื่นเต้นขนาด
It's midnight, we're going all night.
ไหนจะสนุกขนาดไหน ติดตามชมเลย
Can you pass a drink to get the vibe right?
ค่ะ
Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
เด็ก ๆดูอุปกรณ์
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ตรงข้างหน้าแล้วเด็กๆเห็น อะไรบ้าง
You ain't harder than fourth of July.
ไม่ต้องจับค่ะ ไม่ต้องจับ
I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips,
แล้วก็นมสี
เห็นอะไรคะเนี่ยอันนี้คืออะไรคะ
smile you give,
นมนม
นมสด
you're just so stunning.
ครูครับครูทำไมไม่เอากระดาษเช็ด
อันที่อยู่ในแก้วนี่คืออะไรคะ
I've been feeling
สี ผสมอาหาร
สีผสมอาหาร อันนี้คืออยู่นี่เด็กๆสงสัยไหมว่าสีอันนี้สีอะไรคะ
without you. I know that something special made me think about you, about
สีเหลืองภาษาอังกฤษล่ะคะ
Yellow
เอา yellow สีเหลืองนี่เด็กๆดมดูสิ
you,
มันเหมือนอะไร
สีผสมอาหาร
no no
you, you,
น้ำมันสไลด์
you.
อ๋อ
สไลด์
บางคนก็บอกว่าน้ำมัน บางคนก็บอกว่าซันไลต์
มันกินเหมือนสไล
อ่ะดมดูสิ
ด์
อ่ะดมดูสิ
ครูคะสไลด์มันไม่ใช่สไลด์นี่ครูขาก่อนสไลด์สไลด์เหมือนกันอะครูครับ
หนูคิดว่าเป็นอะไรคะหอม
ครูครับครูครับผมจำได้แล้วทะเลล้างจาน
อ๋อ หนูคิดว่า อ๋อ น้ำยาล้างจาน หนู หนูหนูจำกลิ่นมัน
Martian Summit,
ได้เหรอคะ
Pretty Titty,
สไลด์
politician,
อ๋อ เป็น ซันไล
feeling dizzy, got on
ต์
สไลด์ ล้างจานเอาไว้
ready, getting cross,
อ๋อ
ล้างจานเพราะว่าหนู
อ๋อเพราะ
เห็นแม่หนูล้างจาน
Really better not like ceiling.
มันมันสีเหลือง
ขวดใหญ่
yellow เหมือนกันเด็กๆ ทีแรกเด็กๆคิดว่าเป็นน้ำมันใช่ไหมคะ
Party foul, party
อ๋อ
แต่หนูคิดว่าเป็นสไลด์อ่ะ
foul, help her out, out.
คิดว่าเป็นสไลด์ก่อนนะคะสไลด์
Governor,
อ๋อ
ล้างจาน
และอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลูก
สำลี
trust me, ain't no
เอาไว้แคะหู
เอาไว้แค่หู
We got this rest assured.
สำลีแงะ
อ๋อสำลีแงะหู
When I think out loud, there's always a crowd.
อ๋อสำลีแงะหู
Smoking heavy cloud, feeling good right now.
ไม่ใช่
People sitting by the wall and they're leaning.
ครู การจะพาเด็กๆมาทดลองอะไรสัก อย่างหนึ่ง
Somewhere line on the bell if you're dreaming.
ไม่เอากระดาษทิชชู่มา
I've been feeling nothing lately when without you.
อ๋อ เอาสำลี แทน เดี๋ยววันนี้ครูจะให้เด็กๆแบ่งเป็นกลุ่ม
I know something really special made me think about you, about you, about you, you.
นะแบ่งเป็นกลุ่มสาม กลุ่มอ้าวเริ่มแบ่ง
You, you, you. I've been feeling nothing lately when I'm without you. I know that something special made me think about you.
อ่า เอาถุงไปเก็บ เอาถุงไปทิ้งค่ะ อ่า ไปเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปเด็กๆจะทำอะไรนะ เด็กๆกลุ่มไหนเทนมใส่จานแล้วยก ขั้นตอนต่อไปเด็กๆเทสีลงไปในจาน
ครูคะเทหมดเลยเหรอ
ค่ะ อะไรบนจานคะลูก
งู
มีงูด้วยเหรอคะ ทำไมเด็กๆรู้ว่ามีงูคะ
ผมเห็นผมสังเกตผมเห็นงูมันม้วนตัว
อ๋อ มันม้วนตัว อันนี้งูนี่คะ หนูมันม้วนตัวสังเกตเห็นแล้วดูเหมือนคล้ายกับงูม้วนตัว ไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ เอาสำลีจุ่มไปที่น้ำยาล้างจาน ทุกคน
เอาจูแม่
อาจุ่มลงไปที่น้ำยาล้างจานค่ะ
จูมาจู
อาจุ่มค่ะ
It's late night, we're going all night.
จุ่มออกมา แล้วก็เอาหยดลงไปที่จานค่ะ เอาจุ่มลงไปที่
To get the vibe right.
จานตัวเองค่ะลูก
Feel like having a Bud Light,
เป็นยังไงคะ
tequila with some salt and lime.
ฮะ เป็นยังไง โอ้มันเต้นระบำเลยเหรอคะ จุ่มลงไปค่ะ
Asking, doing just fine.
โอ้
Say
ย
you're looking real nice.
เกิดจากสันไล
เราทำยังไงคะ
High.
เรา
เรา เรา เราเทนมลงไป แล้วเราทาเทสีลงไป แล้วสีมันเป็นยังไงคะ
สีมันพุ่งขึ้นมา
โอ้ พุ่งขึ้นมามันเต้นระบำได้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันไหนนม
อันนี้
อันนั้นคืออะไรคะ
นมค่ะ
อ๋อ อันไหนต่อไปอันไหนคะ
อันนี้จานที่มันมีสี
โอ้
อันนี้ขวดเบียร์
ขวดสีอ๋อ
ผสมอาหาร
สีขาว
เทนม
เทนมใส่จานแล้วก็ทำยังไงต่อคะ
แล้วก็เทสี
อ๋อ เทสีลงไป เทสีลงไปแล้วก็ทำยังไงคะ
แล้วก็เอาเอานมี
สำล
เอาเอาสำลีไปจุ่มที่ต้นไฟแล้วก็เอามา นอกอันนี้ใส่นี่
อ๋อ แล้วมันเป็นยังไงคะลูก ปรากฏการณ์เป็นยังไงคะลูก มันเกิดอะไรขึ้น
มันครูให้ม้วนม้วน
อ๋อ มันม้ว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 น
R three hundred, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo, take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor, while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We